อย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยมีญาติเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอาการแบบนี้ควรจะปรับตัวยังไงว่าต้องหงุดหงิดแน่
ค่ะ แน่นอนค่ะ อาจารย์อยากให้มองอย่างนี้มองตัวเราก่อนนะคะ การดูแลผู้ป่วยสมองเสื่อมแน่นอน เราเป็นมนุษย์นะคะ เราโกรธได้เนาะ เราปรี๊ดได้ เราเหนื่อยได้ เราร้องไห้ได้ แต่ให้รู้แล้วก็ตามตัวเองทันว่า เอ๊ะ เราทำไมโกรธเขานะคะ อ๋อ เราโกรธเขาเพราะว่าเราบอกเขาแล้วเขาจำไม่ได้ เออ แต่ถ้าเรารู้ว่าต้นเหตุก็คือเขาจำไม่ได้จริงๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปโกรธเขา อาจารย์ก็บอกว่าถ้าวันนี้รู้สึกเบื่อไม่อยากบอกแล้ว เราก็อาจจะเปลี่ยนเรื่องคุย เปลี่ยนชวนเขาไปทำอย่างอื่น
อ
คือของพวกืนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราเป็นผู้ดูแลแล้วเราเข้าใจเขาเนี่ยค่ะ
ม
เราก็จะอยู่กับร่วมกับเขาได้อย่างมีความสุข แต่ไม่จำเป็นว่าเป็นผู้ดูแลแล้วก็กดดัน โกรธไม่ได้นะคะ หงุดหงิดไม่ได้ไม่จริงค่ะ เราหงุดหงิดได้เพียงแต่ว่าเราจะรู้ทันอารมณ์ของเรามากขึ้นเมื่อเราอยู่กับผู้ป่วยไปเรื่อยๆอาจารย์เคยมีหลานของผู้ดูแลที่โกรธคุณย่าทุกวันเลยโกรธมากนะคะ
อืม
ณ วันนี้เนี่ยเขาเองก็พัฒนาตัวเอง เข้าใจคุณย่ามากขึ้น แล้วเขาก็เข้าใจตัวเขาเองมากขึ้นด้วย เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก
อืม
ทุกวันนี้เนี่ยคุณย่าก็ยังมีพฤติกรรมคล้ายเดิม ก็คือถามเขาซ้ำๆ เออ แต่ว่าทุกวันนี้เขาไม่โกรธแล้ว ค่ะ อาจารย์ก็บอกว่า เออ ทำไมถึงเข้าใจล่ะ ถึงไม่โกรธคุณย่าแล้ว เขาบอกเพราะว่าเขาโกรธไปเนี่ย คุณย่าก็ ก็ยังถามอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ปรับตัวเขาเองให้เข้ากับคุณย่า
อืมนั่นก็คือการปรับปรับใจตัวเองแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับผู้ป่วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ด้วยอาศัยการยอมรับ
ใช่ค่ะ เพราะจริงๆแล้วผู้ป่วยเนี่ย โดยสมองของเขาซึ่งมีน้ำหนักน้อยกว่าเราเยอะมากเนี่ยค่ะ เขาไม่สามารถปรับตัวเข้าหาเราได้อีกแล้ว
อืมนะคะแล้วทีนี้สำหรับตัวผู้ป่วยอัลไซเมอร์เองจะมีวิธีแบบฝึกความทรงจำของตัวเองยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะ โดยมากแล้วเนี่ยค่ะ ในผู้ป่วยที่เริ่มมีปัญหาในระยะแรกๆเนี่ยเราจะยังพอฝึกได้ ยกตัวอย่างเช่นการใช้ปฏิทิน
อืม
ค่ะ การใช้ปฏิทินส่วนใหญ่อาจารย์ก็บอกว่าปฏิทินเนี่ยก็ให้เขียนไว้เลยว่าวันนี้ต้องมีนัดคุณหมอค่ะ วันนี้ต้องไปข้างนอก แล้วก็เวลาที่เราไม่แน่ใจให้กลับไปดูก่อน ให้หัดจดบันทึก
Organizer
ใช่อะไรประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเป็น organizer ให้จะไปลืมไว้ตามที่ต่างๆอาจารย์ก็บอกว่าให้เอาปฏิทินติดไว้เลยข้างฝาบ้าน
จริงค่ะ
นึกอะไรไม่ออกกลับไปตรงนี้ก็คือฝึกสามารถฝึกในสิ่งที่เราที่ลืมได้
อืม
ค่ะ หรือว่าของบางอย่างเนี่ยถ้าเราไม่แน่ใจคือผู้ป่วยหลายๆคนก็จะมีปัญหาลืมรับประทานยา
ใช่
ใช่ไหมคะ เราก็บอกว่าโอเคถ้าลืมแล้วเนี่ยยาเหล่านั้นสำคัญจริงๆ เช่นยาลดความดัน ยาเบาหวาน อาจารย์ก็บอกว่างั้นให้ญาติช่วยหยิบให้ ค่ะ ให้ญาติช่วยหยิบให้ญาติก็จะมาเตือนทุกเช้า ลูกก็จะบอกคุณแม่ขาทานยา ค่ะ ก็จะมาตั้งไว้ให้ แล้วก็ให้ผู้ป่วยทานตอนนั้นเลย ก็คือเป็นการปรับตัวเข้าหากันระหว่างผู้ป่วยกับญาติหรือผู้ดูแล
อืม
ค่ะ ก็คือเราเสียตรงไหนเนี่ยเราก็จะพยายามเสริม เสริมทักษะในด้านนั้นให้กับเขา
ค่ะแล้วไม่มีเกมหรืออะไรที่จะช่วยฝึกทักษะพวกนี้ให้ดีขึ้นเหรอคะ
เกมหรือเกมฝึกสมอง เกมฝึกทักษะต่างๆเนี่ยนะคะ ถ้าผู้ป่วยมีความสนุกที่จะทำ อาจารย์บอกว่าทำได้ ยกตัวอย่างเช่นผู้ป่วยบางรายชอบเล่นไพ่
อืม
คนโบราณก็จะเล่นไพ่ตอง
ค่ะใช่
ค่ะ อาจารย์บอกว่าถ้าเขายังทำได้ ให้ทำต่อ เพื่อที่สมองในเรื่องของการบวกลบเลข ในเรื่องของด้านนี้เนี่ยจะไม่เสีย
อืม
จะได้เสียช้า คือให้พยายามฝึกไว้ ทำไปเรื่อยๆ ถ้าไหนยังทำได้
หนูเสียตั้งแต่เด็กแล้วเรื่องคิดเลขเนี่ย
ใช่ไหมคะ คืออย่างบางคนเนี่ยจะบอกว่าอาจารย์ให้คุณแม่เล่นซูโดกุเนี่ยได้ไหม
อืม
อาจารย์บอกว่าโถพี่อ่านหนังสือพิมพ์เขายังไม่เข้าใจเลย ให้เขามาคิดซูโดกุนี่ยากมากนะใช่ไหมคะ
อืม มันยาก
อาจารย์ก็บอกว่างั้นก็เปลี่ยนใหม่
ค่ะ
แทนที่จะให้อ่านหนังสือพิมพ์หรือฝึกซูโดกุ ก็เปลี่ยนให้ตรงกับระดับความสามารถของเขา เช่นอาจจะให้คุณยายอ่านนิทาน
อ
หรือหนังสือืที่อ่านเข้าใจง่าย
ม
ตัวหนังสือโตๆ เราพบว่าเกมหลายๆเกมเนี่ยค่ะสำหรับเด็ก
อืม
เนี่ยค่ะ มาใช้ประโยชน์ได้กับผู้สูงอายุที่เป็นสมองเสื่อมเช่นเกมต่อภาพจิ๊กซอว์
อืม ค่ะ
แต่ต้องเป็นจิ๊กซอว์ขนาดใหญ่นะคะแบบ
อืม
เจ็ดแปด ตัวเนี่ยเขาจะสามารถ
ใหญ่ๆไม่ใช่เป็นพันๆตัวไม่ไหว
อ่าเป็นพันตัวนี่ไม่ได้ แต่ว่าถ้าแบบใหญ่ๆ อย่างนี้ได้ค่ะ
อืมถึงว่าสิคะคุณย่าเนี่ยน่ะชอบนิยายมากตั้งแต่ยังสาวและนั่นก็จะใช้วิธีพาไปซื้อนิยายตามห้างสมัยที่ว่าเออท่านยังโอเคกว่านี้ประมาณสักสองสามปีที่แล้วซื้อมาตลอดจนเล่มสุดท้ายเรื่องมาลัยสามชาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วบอกสนุกมากเป็นอะไรที่แบบสนุกจริงๆสมัยนั้นยังไม่มีทีวีเอ่อเรื่องนี้ไงคะพอเริ่มทำเป็นละครทีวีตั้งแต่นั้นมารู้สึกว่าคุณย่าอ่านนิตยสารหรือว่านิยายต่างๆไม่เข้าใจ
ใช่เป็นเรื่องที่สนุกมาก <laughs> ใช่ค่ะ
แล้วท่านก็บอกเองเลยบอกว่าเริ่มอ่านไม่เข้าใจไม่ต้องซื้อแล้วนะ
ค่ะ
โอ้ย
แสดงว่านิยายอาจจะยากไปสำหรับท่านแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะต้องลงมาเป็นหนังสือที่ไม่ยากเกินไปนะคะ อาจจะเป็นเรื่องสั้น ส
อืมั้
นๆที่ไม่ซับซ้อนนะคะ หรือนิทานอ่านง่าย
อื
สำหรับเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะจบในตอน
มหนูก็คิดไปว่าแสดงว่าต่อไปคุณย่าอาจจะอ่านไม่ได้แล้วจริงๆยังอ่านได้
ยังอ่านได้ค่ะ
แต่ง่ายกว่านั้น
แต่ว่าอาจจะต้องเป็นระดับความยากลงมาค่ะ
อืมค่ะถ้างั้นในส่วนของพวกเราเองคนธรรมดาที่ยังไม่เป็นอัลไซเมอร์ไม่อยากเป็นมีวิธีไหนที่จะแบบเอ็กซ์ไซส์ไว้ก่อน
ใช่ใช่ อ่า ภาษาแพทย์เราเรียก neurobic exercise ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ neurobic exercise คือการออกกำลังสมอง ก็คือการฝึกสมองในแง่ที่ไม่ถนัด ยกตัวอย่างเช่นไม่ชอบเลขใช่ไหม เตรียมตัวเลย หัดจำเบอร์โทรศัพท์เพื่อน อ้าว
จำไม่ได้ อ่ะ
อาจารย์เนี่ยก็ไม่ชอบใช่ไหมคะอาจารย์ก็บอกว่าวิธีที่อาจารย์ไม่ชอบก็คืออาจารย์จะพยายามผูกผูกตัวเลขในเบอร์โทรศัพท์ ผูกบวกกันให้ได้ออกมาเป็นเลขสิบอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นการฝึกทักษะในด้านที่เราไม่ชอบ อาจารย์เองเนี่ยเนื่องจากเป็นคุณหมอเพราะฉะนั้นสมองด้านซ้ายอาจารย์เนี่ยจะใช้เยอะมากก็คือด้านเป็นเหตุเป็นผลด้านเชิงวิทยาศาสตร์อาจารย์ก็บอกว่าตัวอาจารย์เองต้องหัดเล่นดนตรีต้องหัดทำด้านศิลปะ
อืม ด้านขวา
ใช้ใช้ด้านขวาให้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเป็นการ balance นี่เป็น neurobic exercise ฝึกง่ายๆเลยบ้านน้องแน่นอะเข้าบ้านได้กี่ทาง มีกี่ซอยที่สามารถลัดเลาะ
สองค่ะ
อ่าก็วันทุกวันเข้าซอยเบอร์หนึ่งตลอด
ใช่
วันนี้เข้าซอยเบอร์สองเลย
เอ๊ะ
อ่า นึกออกไหมเป็นการฝึกฝึกสมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นการฝึกสมองหรือว่าหัดไปที่อื่นบ้างค่ะ
รถติด
ของพวกนี้เนี่ยก็จะช่วยเป็น neurobic exercise หรือปกติถ้าเราถนัดขวา
ค่ะ
ค่ะอาจารย์ก็บอกว่าลองมาหัดมือซ้ายบ้าง
เอ้า มันก็เขียนน่าเกลียดสิอาจารย์
อ่าเราก็หัดไปเรื่อยๆเราก็จะเขียนได้สวยขึ้น
เหรอคะ
จริงค่ะอาจารย์มีคนไข้คนนึงเนี่ย ซึ่งมาตรวจกับอาจารย์ด้วยโรคอื่นที่ไม่ใช่โรคสมองเสื่อมเขียนมือซ้ายสวยใช่หัดตอนอายุเจ็ดสิบกว่าค่ะ ค่ะก็คือเหมือนกับเราฝึกในสิ่งที่เราไม่ถนัด
อืม
ค่ะฝึกเตือนความจำของเรายกตัวอย่างเช่น บางคนบอกว่าถ้าล็อกกุญแจบ้านแล้วให้เอาหนังสติ๊กคล้องข้อมือไว้หนึ่งอันเราจะได้จำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
สงสัยมีเป็นสิบอัน
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกในด้านที่เราไม่ถนัดให้มากขึ้น
นั่นนะคะเคยคิดนะอาจารย์อยากจะมีโดเรมอนแล้วขอของคือขอสเปรย์พิเศษเวลาสมมุติเราจะอ่ะชิ้นนี้เราจะเก็บเราฉีดสเปรย์ชุบ
อืม
แล้วก็เอาไปเก็บตรงไหนไม่ทราบดอกไม้ไปไหนอยู่นี่
มันก็จะเด้งกลับออกมา
<laughs> เราคิดแบบประดิษฐ์เครื่องทุ่นแรงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอ้าวเมืองนอกมีนะคะเมืองนอกเนี่ยในผู้ป่วยอัลไซเมอร์ระยะแรกเนี่ยเนื่องจากฝรั่งเขาจะอยู่ตามลำพังเป็นส่วนใหญ่เขาจะมีนาฬิกาเตือนถึงเวลาเนี่ยนาฬิกาจะบอกถึงเวลากินยาแล้วค่ะ
อ่า
อ้าวใครก็จะอ๋อแล้วก็เดินไปหยิบกล่องยามาทานก็คือเขาจะมีมีเหมือนกับ คนจัดยาไว้ให้เป็นบล็อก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 อยู่แล้วเป็นกล่องเล็กๆเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วถึงเวลาทานยามื้อเช้าใครก็จะอ๋อ
อืม
มื้อเช้าสีขาวอย่างนี้ก็ไปเอามาทาน
ค่ะ ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่นะคะของทุกอย่างเนี่ยมันมันสามารถเรียกตัวมันเองได้จะดีมากเลยจ้ะกุญแจรถอยู่นี่จ้า
ไม่ดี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 น้องแนนก็เลยไม่ได้ฝึกสมองส่วนความจำไม่ได้ไม่ได้
เครื่องทุ่นแรงไงอาจารย์
นะเราบอกว่าไม่มีอะไรได้มาง่าย
แล้วแล้วทีนี้เรื่องของอาหารนี่จะช่วยเราได้ไหมคะ
ๆค่ะจริงๆแล้วเนี่ยอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายทุกอย่างเนี่ยค่ะเราบอกว่าช่วยทั้งนั้นนะคะอาหารที่มีไขมันต่ำนะคะอาหารที่ไม่หวานจัดอาหารที่มีเกลือแร่และวิตามินในอัตราส่วนที่เหมาะสมนะคะผักสดผลไม้สดนะคะเนื้อปลาต่างๆนะคะ
อื ม
เต้าหู้นะคะ ผักห้าสี ผลไม้ห้าสีอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะช่วยถ้าเราทานครบห้าหมู่แล้วเนี่ยจริงๆแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับร่างกายทั้งนั้น
อืม
ไม่ได้เน้นที่อาหารหมู่ใดหมู่หนึ่งเป็นพิเศษ
การออกกำลังกายจะทำให้ดีขึ้นไหมคะ
การออกกำลังกายเนี่ยสิ่งที่การออกกำลังกายทำก็คือช่วยให้หัวใจสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงดีขึ้นค่ะ หัวใจเนี่ยเหมือนปั๊มน้ำของเรา ถ้าเรามีปั๊มน้ำที่ทำงานดี น้ำก็พุ่งไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้น
อื
ค่ะเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายช่วยอยู่แล้ว
ม
ประกอบกับการออกกำลังกายเนี่ยช่วยให้สมองนะคะหลั่งสารที่เราเรียกว่าเอนโดรฟิน ซึ่งให้ความสุขผ่อนคลายความตึงเครียดด้วย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็จะส่งเสริมในด้านนี้ด้วยค่ะ การออกกำลังช่วยให้เรานอนหลับสบาย การนอนหลับเนี่ยสมองก็จะได้พัก
อืม
เมื่อสมองได้รับการพักผ่อนที่เต็มที่สมองเราก็จะทำงานดีขึ้น
อ๋อที่แท้เอนโดรฟินก็ดีอย่างนี้นี่เอง
เพราะฉะนั้น ช่วยหลายอย่างเลยนะ การออกกำลังกายอย่างเดียวเนี่ยแค่วันละครึ่งชั่วโมงเองน้องแน่น
อื มนอนให้ได้ก่อนดีไหมคะแล้วอย่างนั้นเราจะมีวิธีป้องกันโรคอัลไซเมอร์ในวิในด้านอื่นๆอีกไหมคะนอกจากอาหารที่ดีแล้วก็การนอนหลับการออกกำลังกายมีวิธีป้องกันอีก
การคิดบวก การไม่เครียดค่ะ การมองโลกในแง่ดี อาจารย์พบว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยโดยสภาพการใช้ชีวิตของในของประชาชนไทยในปัจจุบันเนี่ยเราเครียดง่ายมาก คุณแม่ลองสังเกตสิขับรถไม่ดี เครียดละใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยความเครียดเป็นอีกปัจจัยหนึ่งค่ะ ที่ทำให้สมองเราเหนื่อยแล้วก็ล้า
อืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องพยายามผ่อนคลายนะคะ ผ่อนคลายคิดบวกนะคะ คิดไปในทางที่สร้างสรรค์ บางคนบอกเอ๊ะอาจารย์ อ่านหนังสือเยอะๆสร้างสรรค์ไหมนี่ขึ้นกับสิ่งที่เราอ่านด้วยนะ
อืม
อืมถ้าเราอ่านแล้วเราเครียดกับมันเกินไปอย่างนี้ก็ไม่ควรอ่าน ก็คือต้องใช้ไปในทางที่สร้างสรรค์ของพวกนี้ก็จะช่วยค่ะ
หนูว่าศาสนาก็ช่วยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์พบว่าแนวคิดของทุกศาสนาเลยเนี่ยมีส่วนช่วยให้สมองพัฒนาไปในทางที่ดีทั้งนั้นเช่นการทำดีใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าใจของเราเนี่ย มีความคิดที่ดีใช่ไหมคะ สมองของเราก็เบิกบานอยู่แล้ว
ใช่ค่ะเพราะเวลาอย่างที่อาจารย์ว่าถ้าเราขับรถแล้วจึ๊แบบโมโหอยากจะพ่นอะไรไม่ดีออกมาจะมีเสียงของพระอาจารย์ที่เรานับถือท่านบอกว่าอย่านะอย่าแช่งนะมันไม่ดีนะ
อื ม อื ม ใช่ หรือแบบอ๋อนี่เราโกรธแล้วเนาะจิตเราไม่นิ่งแล้วเนาะเราโกรธเพราะอะไรอ๋อเราโกรธเพราะว่ามันไม่ได้ดั่งใจเรา
คือ ค่ะ อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมองลงไปได้ลึกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะมีสติและมี สมาธิอยู่กับภาวะปัจจุบันมากขึ้นค่ะ สิ่งพวกนี้เนี่ยก็จะทำให้สมองเราไม่เครียด แล้วน้องนั่นจะสังเกตเลยว่าถ้าเราไม่เครียดปุ๊บเนี่ยเราจะจำอะไรได้ดีขึ้นเยอะเลย
แน่โล่งอกนะคะ ตรวจผลตรวจออกมาแล้วคะแนนไม่ถึงไม่เป็นอัลไซเมอร์ค่ะ รู้สึกสบายใจยังไงก็ไม่ทราบ แต่ว่าสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีบุคคลที่บ้านเนี่ยเป็นอัลไซเมอร์ หรือว่าไม่ได้เป็นก็ตามอาจจะแค่สมองเสื่อมธรรมดานะคะ เรื่องอย่างนั้นเนี่ยอาจารย์หมอก็บอกแล้วว่าการรักษามีค่ะ ยาก็มีหรือว่าสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้น นั่นก็คือความรักความเข้าใจนั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีผู้ป่วยอัลไซเมอร์อยู่ที่บ้าน แต่ด้วยความรักความเข้าใจของคุณผู้ชมเองค่ะ ก็จะช่วยให้บ้านทั้งบ้านมีความสุขรวมไปถึงตัวผู้ป่วยเองด้วย แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าหากว่าไม่แน่ใจสามารถมาพบหมอได้ที่โรงพยาบาลรามาได้ตลอดเวลาเลยค่ะ เอาละค่ะ และสำหรับในช่วงนี้ รายการเรียนรู้สู้โรคก็หมดเวลาลงจนได้นะคะ ครั้งหน้านั่นจะพาไปติดตามเรื่องของอะไรนั้น กลับมาติดตามกันได้ในเวลาเดียวกันนี้ทาง True Vision แปดสิบ วันนี้นั่นลาคุณผู้ชมไปแล้ว สวัสดีค่ะ